ตรเด็ดเด้งๆอย่างเงี้ยโคตรเล้าเจ้านายวันนี้พามาก๋วยเตี๋ยวไก่มา
อันนี้จะบอกว่าเป็นร้านลับก็คงไม่ได้ และเมนูเริ่มต้นไก่ฉีก 45 บาท ใช่ครับฟังไม่ผิด มีทั้งน่องไก่เปื่อยๆขาไก่เปื่อยๆเหลืองทองอลาม ยั่วๆบดๆเลยครับเจ้านาย เรียกได้ว่าคุณภาพคับชาม อิ่มแน่น ทั้งคุณภาพรสชาติและความสะอาด โอ้ยดีเจ้านาย
โอ้โหกำลังตุ๋นเลย โอ้โหร้อนๆเลยเจ้านายดูดิ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่ม เรียกได้ว่ากินกันยาวๆ
ซุปเปอร์บวกน่องดูพริกสิเจ้านายโคตรแซ่บเดือดเดือดร้อนๆเลยอ่ะเจ้านาย
มาแล้วครับเจ้านายสั่งกันมาต้มๆเลยครับเต็มโต๊ะเลย
สั่งบะหมี่เหลืองคลุกนะครับอันนี้ก็ signature ของเขาเลยนี่ต้องใส่เกี๊ยวกรอบลงไป on top นี่แล้วก็คลุกนะครับมันต้องสูตรนี้นะครับแล้วก็ไม่พลาดนะครับที่จะต้องเอาไก่ตุ๋นเนี่ยมาวางเจ้านายมาดูเปื่อยแค่ไหนเนี่ยโอ้โหโคตรซุยเลยเนี่ยรูดนี่ปิ้นหมดเลยเนี่ยก็นี้นะครับบะหมี่เดี๋ยวเรามากินกัน เดี๋ยวผมจะแทะซุปเปอร์ร้านนี้โคตรเด็ดเด้งๆอย่างเงี้ยโคตรเล้าเลยเดินครับ เรามาจัดเต็มกันครับ ดีเลยนะนายโคตรเด็ดเลยครับต้องมาลอง
ข้าวต้องกินหวานนี่ต้องจัดกันหน่อยแล้ว